สวัสดีค่ะ วันนี้ยายจ๋าจะมาทำเมนูคากิเนาะ อันนี้ทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะเนาะ ก็จะมา ทอดนิดนึงเนาะ ดาดให้หนังเกรียมกรอบนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มผัดเครื่องกันเนาะ ตอนนี้เราดาดน้ำมันนะคะ หนังหมูให้ตึงเนาะ เหลืองแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งหม้อเลยนะคะ เติมไฟอ่อนๆ นะคะ อันนี้เครื่องพะโล้เนาะ ก็ที่นี่ไม่มีไม้ หอมนะคะ ก็จะมีดอกจันนะคะ กระเทียม เห็ดหอม รากผักชีเนาะ ก็จะคั่วให้หอมก่อน วันนี้ยายจ๋าจะเอาผงพะโล้ช่วยนะคะ พอหอมแล้วนะคะยายจ๋าจะใส่น้ำลงไปเลย ทำคากิครั้งแรกนะคะคอยดูว่าจะออกมายังไงเนาะ ทีนี้เราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยเนาะ อันนี้น้ำมันหอยนะคะ น้ำมันหอยที่ยายจ๋าทำไว้ประมาณ5ช้อนเนาะ5ช้อนแกงนะคะ น้ำตาล 2 3นะคะ รสดีนะคะ1ช้อนเนาะ รากผักชีใส่ลงไปเลยนะคะ ซีอิ๊วดำอุ้ย นิดนึงนะคะ อย่าเยอะขนาดช้อนไม่รอด <laughs> ซีอิ๊วดำควัน นี่ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะ ปรุงรสชาติ แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาขาหมูมาลงเลยเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ว่าจะออกมายังไง คากิครั้งแรกของยายจ๋านะคะ ผงพะโล้นะคะยายจ๋าใส่ช้อนหนึ่งเนาะ ทีนี้มาเคี่ยวกันเลยค่ะ 45 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเนาะ มาดูกันอีกรอบนะคะ ว่าจะออกมายังไง ช่วยลุ้น ช่วยยายจ๋าด้วยนะคะ คากิหม้อนี้จะออกมาเป็นคากิไหมพี่น้องจ๋า พอน้ำเดือดแล้วเราก็ตักฟองออกนะคะ ทีนี้ก็จะเอาไข่ลงไปแล้วนะคะ ขาหมูพะโล้ขาหมูคากิยายจ๋าจะไม่หวานมากเนาะ นะคะ หนังหมูเริ่มพอ เคี่ยวไปอีกสักครึ่งชั่วโมงดีเนาะ นะคะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันค่ะ ได้แล้วนะคะ กำลังนุ่มๆเลย หอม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 